สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ ในงวด 16 พฤศจิกายน 66 คลิปนี้ค่ะคำแก้วแล้วก็เขยอีสานใต้จะมานำเสนอเลขวิ่งของเซียนต๋องค่ะ เลขวิ่งของเซียนต๋องงวดที่ผ่านมาก็คือเซียนต๋องให้ก็ตรงๆเลยแล้วค่ะ ก็คือให้ 1 บนแล้วก็ให้ 15 51 เนาะมันก็ออก 51 ก็คือเซียนต๋องให้15มาแล้วก็บอกให้กลับนำเนาะเพราะว่าเลขซื้อต้องกลับแล้วค่ะ ก็คือเข้าเต็มๆเลย ทั้งเลขวิ่งก็คือให้วิ่ง 1 แล้วก็เลขจับที่เซียนต๋องให้ก็คือ 1551 คือเข้าตรงๆเลย วิ่งออกแล้วก็จับก็ออกตรงเป๊ะเลยค่ะสำหรับเลขของเซียนต๋องเนาะงวดนี้จะมาตามต่อกันใหม่ค่ะงวดที่ผ่านมาถือว่าเข้าตรงๆ จริงๆเลขวิ่งของเซียนต๋องถ้าเป็นเลขวิ่งเลยเนาะค่ะจะไม่หลุดเลย จะไม่หลุดเลยเซียนวิ่งไอเซียนต๋องให้เนาะจะมีเพียงแค่เลขจับที่มันอาจจะไม่ได้ออกค่ะแต่เลขวิ่งก็เข้าอยู่ค่ะคำว่าเลขวิ่งท่านผู้ชมบ่จำเป็นต้องไปซื้อเลขวิ่งแต่เลขวิ่งในที่นี้ก็คือให้มาเป็นแนวทางว่าเลขนี้จะมีงวดนี้จะมี1นะจะมี0นะก็นำไปจับคู่ บางคนบอกว่าไม่ได้เล่นเลขวิ่งไม่มีทุนคำว่าเลขวิ่งก็คือเฮาได้ตัวเลขมาแล้ว1ตัวหรือ2ตัวเนาะเราก็จับง่ายเอาไปเปรียบเทียบกับฝันเอาไปเปรียบเทียบกับเลขกำลังวันเอาไปเปรียบเทียบกับเลขที่เฮามักเนาะค่ะเป็นแนวทาง แล้วก็งวดนี้คำแก้วก็เช่นเคยค่ะจะเปรียบเทียบเลขของเซียนต๋องกับคุณยายปูเรือนเนาะแล้วก็พ่อวุฒิด้วยค่ะสิเปรียบเทียบให้เบิ่งนำเนาะค่ะว่าได้เลขตัวใดแตกต่างกันจังใดแน่ค่ะก็จะได้รู้ว่ามันตรงกันไหมค่ะก็จะได้ให้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะท่านผู้ชมก็เบิ่งให้จบคลิปแล้วค่ะค่ะเลขวิ่งกับเซียนตองก็คือน้องเซียนตองให้เลขวิ่งมาบนล่าง แล้วก็เช่นเคยค่ะน้องเซียนตองจับมาให้ด้วยท่านผู้ชมแคปหน้าจอเก็บไว้แล้วค่ะเพราะว่าเลขวิ่งของน้องเซียนตองเขาจะจับเลขไม่หลายตัว จับแค่2ตัวเนาะค่ะก็ง่ายอยู่ถ้านำไปเล่นก็ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเนาะมันไม่ใช่เลขหลายตัวเนาะถ้าท่านผู้ชมมักก็อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ก็ได้เนาะค่ะอันนี้งวด 16 พฤศจิกายน 66 เลขวิ่งของเซียนต๋องค่ะนี่ค่ะคำเขียวให้เบิ้งไกลๆเนาะวิ่งบน 6 กับ 8 6 กับ 8 เนาะค่ะน้องต๋องจับให้ก็คือ 3 6 8 นี่เป็นเลข3ตัว3อยู่หลักร้อย 6 หลัก 10 แล้วก็ 8 หลักหน่วยเนาะ3 6 8 แล้วก็ 2 ตัวก็จับให้ก็คือ 6 7 6 8 ที่ขีดเส้นใต้ปากกานี่คือเซียนต๋องเน้น 68 เน้น 68 เนาะค่ะ3 6 8 6 7 6 8 เน้น 68 แต่ถ้าเลขวิ่งเลยก็คือวิ่ง 6 กับ 8 ค่ะ ถ้าเลขล่างล่างวิ่ง5กับ0 5กับ0จับให้แค่2คู่ก็คือ50 60เน้นที่50เนาะค่ะคำเกี่ยวสิขีดเส้นใต้เน้นอันนี้ที่ขีดเส้นใต้คือเซียนต๋องเน้นให้เนาะค่ะ50กับ68ชัดเจนเนาะค่ะบนล่างแยกชัดเจน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีทุนหลายๆแน่ก็สามารถเอา50ไปซื้อบนด้วย60ซื้อบนกันไว้ด้วยเพราะว่าเลขบางทีมันก็บนเป็นล่างเนาะค่ะเราก็ซื้อกันไว้ด้วยอันนี้คือเลขของเซียนต๋องที่ให้มาเนาะท่านผู้ชมเห็นชัดป่ะคะ ที่ให้มาเนาะค่ะก็ประมาณนี้ ค่ะ อันนี้คือเลขของเซียนต๋อง68นี่คำแก้วซื้อลอตเตอรี่ไว้อะค่ะมักอยู่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้068คือมักนั่นอยู่ แต่ว่า67คำแก้วบ่ทันได้ซื้อคำแก้วซื้อ97เลขทะเบียนรถที่ได้มาใหม่เนาะ97ซื้อไว้9779แต่68อันนี้ก็ซื้อไว้แล้วเป็นเลขที่ชอบอยู่เนาะค่ะและเนี่ยค่ะ50เซียนต๋องให้ล่างเนี่ยมันก็ตรงกับฝันของหลายคนเนาะแม่คิดเอ่ยคุณแม่นอง ค่ะหลายท่านอยู่ค่ะ50นี่ ค่ะก็ลองพิจารณาดูเนาะค่ะ38ก็ เนี่ย368เนี่ยเลข8ก็ไปตรงกับเลขปฏิทินเนาะ ค่ะเลขปฏิทินมัน538ค่ะ
ครับ
อันนี้คำแก้วจะให้ดูเลขวิ่งของคุณยายกับเซียนต๋องเนาะ อันนี้ของคุณยายภูเรือนอันนี้ของเซียนต๋อง สังเกตเบิ่งว่าบ่เหมือนกันเลยค่ะบ่คือกัน คุณยายให้วิ่งบนล่าง2กับ7 2 7ทั้งบนและล่างเนาะ ไม่เหมือนกัน แต่ไม่แน่อาจจะมาคู่กัน เซียนต๋องให้5ล่างมันอาจจะมา52หรือ57หรือ02 07บน6กับ8ยายให้2กับ7ก็อาจจะเป็น6 7นี่ค่ะคือกันแล้ว คุณยายให้วิ่ง6คุณเซียนต๋องให้วิ่ง6คุณยายให้7เซียนต๋องมาจับให้6 7เห็นไหมคะมันจับคู่กันมันคือกันอยู่ ค่ะเนี่ย6 7ของเซียนต๋องก็ไปตรงกับเลข7ที่คุณยายให้มาเนาะ ค่ะก็เนี่ยค่ะมีเหมือนกันก็คือ6 7ที่คล้ายกันเนาะค่ะไม่แน่อาจจะมาคู่กันก็ได้อาจจะมา8 7บนก็ได้เพราะคุณยายให้วิ่งบน7อาจจะมาคู่กันก็ได้
ข้างล่างอาจจะเป็น52 57
ใช่ค่ะ57ก็ตรงกับที่พ่อชัยให้เนาะ
ครับ
ค่ะ52หรืออาจจะเป็น20 25ค่ะ
ครับ
250ก็เลขคุณยายน้องเนาะที่ฝันว่า2หายเอี้ยวนะ
คือว่า
ค่ะก็คล้ายกันนี่ค่ะอันนี้คือคุณยายกับเซียนต๋อง ต่อมาเซียนต๋องกับคุณพ่อวุฒิเนาะค่ะเซียนต๋องกับคุณพ่อวุฒิ ค่ะ ก็จะเหมือนกันอยู่ที่ให้บน8เหมือนกัน แต่พ่อวุฒิจับ58เซียนต๋องจับ68แต่มี8เหมือนกัน8บนเหมือนกันเนาะค่ะ8บนเหมือนกันแต่เซียนต๋องให้5ล่างพ่อวุฒิไปให้5บนเนาะ ค่ะแต่เลขพ่อวุฒิก็กระโดดบนล่างอยู่เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะให้51ล่างไปออก51บนแต่ของแกเข้าบน2ตัวเลยจับตาดูงวดนี้ของพ่อวุฒิอาจจะเข้าบน2ตัวอีกก็ได้ ค่ะงวดที่แล้วเข้า2ตัวเลย มาคู่กันเลยค่ะ
น่าจะ05อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่ค่ะ ไปเหมือนกันแค่8บน
50
แต่เซียนตองให้0ล่าง5ล่างพ่อวุฒิให้0บน5บน ค่ะเผื่อมันจะกระโดดเนาะค่ะนี่ประมาณนี้ แต่นี้มาดูเลขของพ่อวุฒิกับคุณยายเนาะ จะเหมือนกันก็คือคุณพ่อวุฒิให้วิ่งล่าง7คุณยายให้วิ่งล่าง7เหมือนกัน พ่อวุฒิจับให้72 72นี่ตรงใจค่ะรถทะเบียนรถคำแก้ว279เนาะคำแก้วก็จะซื้อเหมือนกัน ค่ะ นี่ค่ะเลขคุณยายกับพ่อวุฒิเนาะค่ะเปรียบเทียบเก็บไว้ ค่ะก็ประมาณนี้ จับให้เบิ่งเลยคล้ายกันอยู่ค่ะคล้ายกัน ถือว่าเป็นเลขเดียวกันอยู่เนาะหรืออาจจะมาคู่กันมาด้วยกันก็ได้ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเนาะเลขวิ่งของทั้ง3เจ้าที่คำเกี่ยวลงให้เบิ่งเนาะค่ะแล้วก็คุณยายไม่ได้จับเลขให้แต่พ่อวุฒิกับเซียนต๋องจับเลขให้เรียบร้อยค่ะสามารถนำไปซื้อได้ ไม่ต้องไปจับเองเนาะค่ะแต่เลขของคุณยายนั้นคุณยายจับให้บ่ค่อยออกคุณยายก็เลยให้ท่านผู้ชมไปจับเอง ค่ะหรือไม่เผื่อโค้งสุดท้ายคุณยายอาจจะมีเลขดีเลขเด็ดตามมาเนาะเดี๋ยวก็คอยรับชมเนาะค่ะ ก็มีประมาณนี้ ค่ะสำหรับเลขของเซียนต๋องเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดว่าเซียนต๋องฝันอีกก็จะเอา ไปเป็นแนวทางอีกเนาะงวดที่ผ่านมาเซียนต๋องฝันเกี่ยวกับรถเนาะ พอเซียนต๋องเล่าฝันไปปุ๊บเลขลาวในวันนั้นเลขออกเลยค่ะ เลขออก80เลยตามที่เซียนต๋องฝันเลยเนาะก็แปลว่าฝันแม่นอยู่แต่ว่าไปออกลาวเดี๋ยวงวดนี้ถ้าน้องฝันอีกก็จะนำมาเสนอให้รับชมอีกเนาะค่ะแต่เลขวิ่งนี้คำแก้วขออนุญาตพูดแทนเนาะเพราะว่าน้องก็งานเยอะแต่ถ้าเลขฝันจะให้เซียนต๋องได้เล่าเองเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เลขวิ่งเซียนต๋องคุณยายพ่อวุฒิเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ติดตามชมเลขคนฝันแม่นต่อเนาะ ค่ะจนกว่าเลขจะออกก็จะตามให้เรื่อยๆสำหรับคนฝันแม่นบางท่านยังไม่ได้ตามเลยค่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ